สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้ครัวของเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันเสาร์สีม่วงค่ะ วันนี้เราจะมาเปียกข้าวโพดนะคะ ในกระทะของเรานี่ก็จะเป็น เขาเรียกว่าแป้งนะคะ แป้งมันนะคะ50 กรัม แล้วก็น้ำมะพร้าว400 กรัมค่ะ ผสมเรียบร้อยค่ะ เราจะทำแป้งให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำข้าวโพดค่ะ เอาพายสักหน่อย เอาละค่ะ นะคะ มองเห็นชัดไหมคะ ตอนนี้ฝนบ้านเรากำลังจะตกค่ะ ใส่แป้งมันนะคะ ให้เขาได้รับความร้อนนะคะ เปียกนะคะข้าวโพดแนะนำข้าวโพดก่อน ข้าวโพดนะคะ วันนี้เราใช้เลือกข้าวโพดม่วงมานะคะ ข้าวโพดม่วงค่ะ หอมอร่อยค่ะ เอามาฝานนะคะ แล้วก็ไปนึ่งนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณสัก200 กรัมนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดก่อนนะคะ ให้ปุดๆค่ะ แป้งมันนะคะ แป้งมัน50 กรัมนะคะ น้ำมะพร้าวนะคะ400 กรัม แล้วก็จะมีแป้งถั่วนิดนึง1ช้อนค่ะ ประมาณ1ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปค่ะ ผสมเพื่อให้เขาใสสวยค่ะ หอมนะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังบ้าง เริ่มร้อนแล้วนะคะ ต้องคนค่ะ ไม่งั้นจะแป้งเป็นลูกนะคะ ตอนได้รับความร้อนเราต้องคนหน่อยค่ะนะคะ จนกว่าแป้งจะขาวสวยนะคะ ลองใช้น้ำมะพร้าวดูนะคะ แล้วจะรู้ว่ามันหอมอร่อยแค่ไหน ต้องเป็นน้ำหอมด้วยนะคะ วันนี้บ้านเราไม่มีแดดเลยค่ะ ฝนกำลังจะมาเยี่ยมค่ะ <laughs> แต่ก็ดีค่ะ อากาศเย็นดีนะคะ เอาละค่ะ เริ่มข้นแล้วนะคะ ตอนจะข้นนี่ต้องคนบ่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งเป็นลูกค่ะ นี่ค่ะ เริ่มขาวแล้วนะคะ เริ่มขาว เอาผ้ามาจับหน่อย เพราะว่ากระทะจะดิ้นค่ะ เริ่มขาวใสแล้วนะคะสวยค่ะตอนนี้ แป้งของเราสวยนะคะ คนนิดนึงเกลี่ยให้ทั่วให้แป้งสุกๆค่ะ ละค่ะตอนนี้แป้งของเราก็สุกแล้วนะคะ สุกคือวิธีการดูก็คือแป้งใสเนี่ยก็แปลว่าแป้งสุกแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลนะคะ สัก100 กรัมนะคะ โดยประมาณนะคะสัก100 กรัมเดี๋ยวต้องชิมนิดก่อน ไฟกลางนะคะ เปียกนี่ก็ต้องเจี๊ยบนะคะหวานเจี๊ยบหน่อยถึงจะอร่อยค่ะเพราะจะมีกะทิราดนะคะ กะทิราดของเราก็จะออกเค็มๆนิดหนึ่ง เอาละค่ะเกือบใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวขอสัมผัสชิมสักนิดนึงค่ะ ว่าจะเจี๊ยบไหม เวลาชิมต้องเผื่อด้วยนะคะเพราะว่าเราจะมีข้าวโพดลงไปอีกนะคะ แป้งกำลังสวยแล้วค่ะ แป้งกำลังสวยเลยค่ะ ชิมด้วยกันนะคะ <laughs> ชิมด้วยกันนะคะ อร่อยด้วยกันค่ะ ลองทำดูนะคะเดี๋ยวอัตราส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ กำลังสวยเลยค่ะ100 กรัมเนี่ยเติมให้หมดค่ะ เติมให้หมดนะคะ100 กรัม อัตราส่วนทั้งหมดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะคุณผู้ชม โปรดดูนะคะ สูตรบ้านเราเป็นสูตรมินินะคะมินิมินิค่ะสำหรับครอบครัวนะคะ นี่ก็กินได้ประมาณสัก 8 ถึง 10 ท่านนะคะ เห็นไหมคะข้าวโพดลงไปแล้วค่ะหอมค่ะ <laughs> เราก็คนให้เข้ากันนะคะ วันนี้เราจะใส่มะพร้าวอ่อนด้วยนะคะ มะพร้าวอ่อนประมาณ1 ลูกนะคะ นี่ค่ะมาแล้วค่ะมะพร้าวอ่อน ใส่ลงไปเลยค่ะ1 ลูกนะคะเฉือนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ ให้มะพร้าวกลืนไป ไปตัดกับม่วงกับขาวค่ะ สวยค่ะ <laughs> ม่วงกับขาวสวยไหมคะ อร่อยนะคะ สำเร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ สำเร็จแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวเอาทัพพีมาหน่อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลากินค่ะ <laughs> เวลากินค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ ถ้วยของเรานะคะ นี่ค่ะ ตักเสิร์ฟ เดี๋ยวเอาพายออกก่อน มันเกะกะ จะทำให้ไม่สวย ทำให้กระทะเราไม่สวย ตักเสิร์ฟนะคะ กินด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ถ้วยของเรานะคะ น่ารักไหมคะ เอามะพร้าวโชว์ไว้ข้างหน้า จะได้ถือสวย กำลังอร่อยเลยค่ะ นะคะ ทำเสร็จแล้วกินเลยนะคะ หรือว่ากินพอดีคะ <laughs> กินพอดีก็ได้ค่ะ กินพอดีนะคะ เอามะพร้าวโชว์ไว้ข้างหน้าค่ะ จะได้สวยๆ มะพร้าวสัก2ชิ้นนะคะ อย่ามากเกินไปนะคะ ถ้ามากเกินไปแล้วจะไม่สวยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะตักให้ดูค่ะ นี่ค่ะ มะพร้าวค่ะ มะพร้าวอ่อนดีค่ะวันนี้ มะพร้าวน้ำหอมนะคะวันนี้ อร่อยค่ะ เดี๋ยวกินด้วยกันนะคะ อันนี้จะมาปิดไว้ก่อนค่ะ จะโชว์ค่ะ อันนี้ค่ะ เราเสิร์ฟเสร็จแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามไหมคะ ข้าวโพดเปียก หรือว่าข้าวโพดม่วงเปียกกับมะพร้าวอ่อนนะคะ อร่อยนะคะ ลองชิมดูนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะ และก็กดติดตามนะคะ สูตรบ้านเราเมนมินิมินินะ ลองทำดูนะคะ แล้วมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ เปลี่ยนสีไปค่ะ สวัสดีค่ะ เอาโชว์ใกล้ๆหน่อย จะได้น้ำลายไหลเล่นกัน <laughs> อร่อยนะคะ บ้านเราใช้กะทิสดนะคะวันนี้ อร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ